สวัสดีครับพบกับเราในช่อง พลายทองคำในช่วงเช้าๆที่ หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางบ้านพลายทองคำเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ เช้านี้บรรยากาศสดใสดีมากครับนี่ทองครับ กินกล้วยครับนี่กินกล้วยไม้ ทองกินครับ กินทีละเครือเลยครับไม่ต้องกินทีละหวีครับ เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ต้องให้ทองครับ โอ้ กล้วยเครือเดียวกินทีเดียวหมดเลยวะ โคตรว่าทองเอ้ย มันจะมีกินบ่นี่ ถ้า กินขนาดนี้ กับ เช้าเช้าบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับเมื่อคืนก็ลมเย็น โชยมาอากาศเริ่มจะหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไอ้ทองกินกล้วยเครือเดียวหมดทีเดียวเลยคำเดียวเลยครับ ดูผลงานในทองครับที่ทำที่ไว้ให้นอนครับ เล่นสลิเลยครับดู โอ้ อ้าว เจอของดีทองอีกแล้วครับพี่น้องครับ ทอง ถอนหางทิ้งอีกแล้วนี่ ว่าจะ ใช่หมดบ่อยทองนี่ถอนทุกวันทุกวันป่านนี้จะทำไงจะเหลือครับมันจะมีเหลือบ่นี่ฮะ ดูครับเดี๋ยวต้องเดินสำรวจดูอีกครับ เห็นไหมครับนี่ เอาอีกแล้วได้สองเส้นแล้วเช้านี้นะครับ กับหางไอ้ทอง แต่ไม่ยาวครับ ดูครับดู ช้างอะไรไม่รักหาง ถอนทิ้งจะหมดเลยครับเล่นจะอ้า ไม่ไหวเลยทองครับเดี๋ยวให้หลงจัดการเลยนี่ อืมครับ กับยก คู่ใจเขาครับ ที่ เอฟ ซี ซื้อให้ครับใส่ติดเนื้อติดตัว โอ้ดูอ้าว ทอง เนื้อหนังตรงนี้ขาดเลยครับนี่ หางแยง เนื้อหนังไม่ค่อยดีครับทุกวันนี้ ไม่ค่อยได้ออกงานครับนานๆทีก็เลย เนื้อหนังก็เลยบางไปนิดหนึ่งครับ หมดไปเครือนึงแล้วเดี๋ยวลองดูเครือที่สองนะครับว่า เครือนี้เครือใหญ่ครับ ทองจะกิน ได้กี่คำครับ กินไหมครับ กินครับ ฮึบ ฮึบ ดูครับ ทองกินกล้วยทีละเครือแล้ว สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ครับทองกินกล้วยทีละเครือดูครับ กัดกินแล้วก็เหน็บเหน็บเหน็บ เก็บกินครับ เป็นความสุขของเขาครับดีได้กินแล้วได้เหน็บงาถ้าไม่ได้เหน็บงาไม่ใช่ทองครับ ครับหยกเส้นสวยของเขาครับขอบคุณนะครับที่ซื้อหยกให้ทองใส่ เจ้าของเจ้าของหยกเห็นคงจะดีใจแล้วครับเพราะว่า รอมานานนะครับรออยากเห็นในทองใส่นะครับ อันนี้ก็ได้ใส่สมใจแล้วครับ เพราะว่าเราแต่งเปลี่ยนเชือกเป็นลายใหม่หมดเลยครับเพราะว่าเชือกที่ใส่มาเป็นเชือกเอ็น มัดไม่อยู่ มาครับมาครับดูไอ้ทองครับ สวัสดีบาทเกียร์ลอเนาะ ครับ ไม่มีอะไร ไปมาแล้วครับไปหาบัวบานไปมาแล้ว เขาพาเดินอยู่ก็เลยกลับมาครับไปทะเลาะเดี๋ยวไปใหม่ครับ ไอ้บัว เดี๋ยวจะเอาไอ้ทองไปปราบให้บัวไอ้บัวมันขี้นะครับเพราะว่าไอ้บัวมันไม่ถ่ายครับ เอาไอ้ทองไป นี่ครับ อ่าทองได้ใส่ใส่หยกนะครับนี่ หยก เอฟ ซี ซื้อให้บอกว่า ไม่ธรรมดาครับสั่งพิเศษเลยครับให้ทองครับนี่ จะเอาไอ้ทองไปให้บัวมันแทง ให้มันมันถ่ายครับ ไอ้บัวมันเจอทองคำมันชอบเล่นแรงๆให้มันจะได้นี่ครับ ใช่ครับยังไม่ขี้ครับไอ้บัว ลำไส้น่าจะไม่ดีนะครับไปงานช้างกินแต่ผลไม้ พอกลับมามาเจอสับปะรดเจอหญ้าก็เลย ปรับสภาพไม่ทันนะครับ หมดกล้วยไปสองเครือแล้วนะครับนี่เช้านี่ทองครับ เครือแรกคำเดียวหมดเรียบเลยครับไม่มีเหลือครับ ช่วงนี้บรรยากาศลมหนาวๆมาก็ ตายทองก็เริ่มเฉะเฉะบ้างนะครับ เพราะว่า สังเกตดูเขาทุกปีเมื่อถ้าช่วงลมหนาวมาก็จะเป็นตาจะขึ้นฟองอย่างนี้นะครับ โดนลมโดนไลตี แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงลดน้ำหนักไอ้ทองครับ อ๋ออยากได้อีกใช่ไหมครับเดี๋ยวจัดให้ครับมีอยู่ครับเดี๋ยวไปดูครับว่ากล้วยของเรานะครับ ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่ากินเยอะไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวทองจะเปิดบ่อน้ำมันให้ก่อนกำหนดอีกยุ่งครับ ช่วงนี้เป็นช่วงลดน้ำหนักครับ ลดน้ำหนักไอ้ทองว่างไป งานช้างกินแต่อ้อยครับ เอาอีกไหมครับทองครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับเอาอีกครับบอกอ้าวจัดไปให้อีกเครือหนึ่งพอ ดูเครือนี้นะครับว่า จะได้กี่คำครับ มันลิ้นไหมครับลิ้น อึบดูใกล้ๆครับ อืม เสียงเคี้ยวกรวบกรวบ เหน็บงาวับ ดูสายตาเขาครับดู บาสดูสายตาเขานะครับ เวลาเขาได้กินนี่สายตาเขานี่ดูเหมือนมีความสุขมากครับ ทำตาพริบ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  มีความสุข ผมก็เลยอดใจที่จะให้กินไม่ได้เพราะว่า โอ้ดูครับ กล้วยเครือเดียว สองคำเรียบร้อยครับ อืม เสียทองของเรา ด้วยเครือเดียวกินสองคำครับ หมดเรียบร้อย ไม่มีเหลือครับ มีเท่าไหร่ของกินบอกมาครับทองคำจัดเรียบเลย วันนี้บรรยากาศแดดจ้าส่องแต่เช้า รู้สึกสดชื่นนะครับ ช่วงกลางคืนลมหนาวมา โชยไม่มียุงครับถ้าลมหนาวมายุงจะไม่ค่อยมีช้างจะนอนดีมากครับ แต่ถ้าวันไหนคืนไหนไม่ลมนะครับ ยุงเยอะ ช้างก็จะไม่นอนสักเท่าไหร่เพราะว่ายุงกัด ดูเสือทองคำของเรา เล่นที่ทำไว้ให้นอนสัก แตกยับหมดเลยครับ ครับทองคำจิบจิบ <laughs> จะอยู่ ถึงสงกรานต์หรือเปล่าครับไอเรื่องจิบจิบไอทองกินขนาดนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนทองครับก่อนครับสวยๆครับสวยๆครับ ทองบอกสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีหน่อยทองสวัสดีหน่อยสวัสดีครับ ครับ ทองสวัสดีแล้วครับ เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงเป็นบรรยากาศเปลี่ยนครับ เดี๋ยว จะเข้าฤดูหนาวแล้วเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนครับ เอาแล้วทองงานเข้าแล้วครับ ได้สวัสดีแล้วสวัสดีไม่หยุดเลยครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อ๋อสวัสดีครับจากแมนเชสเตอร์ครับโอ้โหนี่ครับ ทองบอก อยากกินอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ไม่แน่นะครับจะพาไปเยี่ยมบัวบานครับ ครับยังไงก็ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอฝาก ในช่องของเราด้วยนะครับช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อยากขี่ก็มาเลยครับเชิญเลยครับมา ที่บ้านได้ขี่แน่นอนครับถ้าใครอยากขี่ ทองคำยินดีให้บริการนะครับ มีงานมีการก็ติดต่อมาได้ครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า แปด นะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเรามีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ